โอ้พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมากินขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับโอ้ดูดูนะครับโอ้ยทุกคนนะครับเอ้ย น่ากินมากครับทุกคนเบิดนะครับเออ ปาดสุดยอดมากเลยนะครับนี่ก็เส้นขนมจีนนะครับ อืม โอเคนะครับ วันนี้ก็จะกินขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับกับ ส้มตำปูปลาร้านะครับปื๊ดทุกคนเอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับโอ้ทุกคนนะครับน่ากินมากนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนปื๊ด โอ้นะครับนะ สุดยอดนะครับ เราก็จะมีนะครับนี่ ปลาไข่ด้วยนะครับ เฮ้ยร้อนๆเลยครับ ปลาไข่นะครับ ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ จุงก้าแมวบองโปรดเรื่องเนี่ยนะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับประแดงเพลินเช่นเคยนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ได้ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับนะ นี่นะครับทุกคนเนี่ยชิ้นไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับนะ แล้วก็จะมีนี่ผักก็จะเป็นฟักนะครับแล้วก็มะเขือนะครับนะ นี่นะครับแกงเขียวหวานนะครับแซ่บๆเลยครับทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ผักเคียงก็จะเป็นผักกาดกรอบนะครับนี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนผักกาดกรอบนะครับโอ้เดี๋ยวจัดนะครับสุดยอดเลยครับทุกคน เออนะครับแล้วนอกจากจะมีแกงเขียวหวานไก่ก็จะมีส้มตำปูปลาร้านะครับนะเผ็ดเผ็ดแซ่บๆเหมือนเดิมนะครับนะ กินกับโอ้ปลาไข่นะครับปลาไข่แบบทอดแห้งๆเลยนะครับนะ โอ้ทุกคน จัดเลยนะครับหิวแล้วเนี่ยโอ้โหไปออกกำลังกายมาเหนื่อยนะครับหมดแรงเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ทักทายนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีไหมครับผมสบายดีนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับนะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มีสุขภาพดีนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับมีการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับทางฝั่งสปปลาวนะครับแล้วก็ทางประเทศไทยเรานะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับที่เข้ามารับชมมีเวียดนามเข้ามาชมด้วยนะครับก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะโอเคนะครับก่อนที่เราจะมากินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนแกงเขียวหวานไก่สุดยอดเลยนะครับโอ้ยขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับโอ้โอโอเคเลยนะครับโอ้โอเลยนะครับคำโตๆเลยนะครับทุกคนหิวแล้วนะครับโอ้มาเด้อแมววังโปนโมเด้ออะไรเอ้ยโหบายฟังเนี่ย อร่อยมาก จะไงครั้งหน้าอะไรเอ้ย อืม ส้มตำปูปลาร้า อืม อร่อยมาก จะงานทางอะไรเลยอร่อยมากทุกคน ปลาไข่ อืม อืมไข่เต็มท้องเลย กินได้หมดทั้งตัว โอ้ อืม อืมทุกคน อร่อยมากเผ็ดสับจะใจ อืม อืม อุ้ย จะงานครั้งอร่อยมากทุกคน อืม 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 เสียงลมพัดวิววิวนะครับบรรยากาศเย็นสบายมากนะครับอืม ทุกคน อืมได้ยินแต่เสียงรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เสียงดังมาก แต่บรรยากาศก็โอเคครับลมเย็นสบายมากพ่อแม่พี่น้องทุกคน อืมพัดมาวิววิววิว สุดยอด บรรยากาศดีนะครับกับข้าวก็อร่อย ปลาไข่ สุดยอดไข่เต็มๆเลยนะครับ อืม อร่อยมาก หอมใบมะกรูดนะครับ เขาใส่ใบมะกรูดเยอะมากนะครับ ใช้ได้นะครับโอ้โหแกงเขียวหวานเนี่ยเจ้านี้สุดยอดเลยนะครับ อร่อย ยิ่งมากินกับส้มตำเผ็ดๆด้วยแล้วเนี่ยยิ่งอร่อย ปลาไข่ด้วยหืมสุดยอด ทุกคน เนื้อไก่ ชิ้นใหญ่มาก มาเด้อแรงเอ้ยหบบายพังเนี่ย จะไงครั้งหบหนุ่มเวงนะ มาเด้อทุกคนกินขนมจีน น้ำยาแกงเขียวหวานนะครับ อืม จะไงเมนฮะอะไรเงี้ยไงนะจะไงครั้ง อ๋อ โอ้อืม อืมไม่เป็นไรหรอก เชื้อโรคมาไม่ทันหรอก อืม ก็อากุลนะครับ อากุลก็คือขอบคุณนะครับ ก็อากุล ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอร่อยมากนะครับ ทุกท่านที่ติดตามแล้วแล้วก็ยังไม่ติดตามนะครับส่วนคนที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับประแดงเพลินช่อง PO เซราะกราวนะครับผม ก็ถ้าหากว่าท่านใดนะครับมีคำติชมก็สามารถที่จะเม้น มา ให้กำลังใจกันได้นะครับ ส่วนไหนที่ยังบกพร่องอยู่นะครับก็ติชมมาได้นะครับเราก็จะรับมาแก้ไขนะครับนะ ขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะฮะ อืม หมดอืม เกลี้ยงเลย อร่อยมากครับวันนี้ ยอด ดื่มน้ำหน่อย อร่อยอิ่ม ครับ ก็ วันนี้ก็พาทุกคนนะครับมากินขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะครับกับส้มตำปูปลาร้านะครับก็มีปลาไข่ด้วยนะครับอร่อยมากนะครับทุกคนก็ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับเพราะว่าบางท่านบางคนอาจจะเจออุปสรรคเจอปัญหาต่างๆนะครับก็อย่าไปท้อแท้นะครับสู้ๆนะครับยังไง ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ ทุกปัญหามีทางออกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ หาช่องทางออกในการแก้ปัญหาที่ถูกที่ควรกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อร่อยมากครับ ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ អរគុណแมววังโปนเรื่อยๆเฮียนะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุก ๆ ท่านนะครับ จุงกาสวัสดีครับ พบกันใน อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ ทุกคนนะครับ ก็ติดตามมานะครับว่าเราจะไปกินเมนูอะไรที่ไหนเมื่อไหร่นะครับ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ อิ่ม